หน้ากากปิดเคาะ มาชิ้นงานอาร์คไปตรงปลายขอบเชื่อมครับอยู่กับที่ครับขึ้นไป เลื่อนลงให้ตรงขอบเลยนะครับขึ้นไปลง ลง สม่ำเสมอนะครับ ระยะจากชิ้นงานลบเชื่อม ความเร็ว ความเร็วมุม มุมได้นะครับหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า แล้วจุดจบแนว จบแนวอยู่กับที่ครับแล้วก็ยก แล้วก็หน้ากากปิดไม้เติม ยก หน้ากากปิดครับเติม อันนี้คือ เทคนิควิธี เราไม่เชื่อมแล้วหมดไปเลย หยุดสุดท้ายหยุดแล้วก็ เติมใหม่ หยุดแล้วก็เติมใหม่ เพื่อที่จะให้แนวมันเสมอกันตลอดทั้งแนว เข้าใจไหมครับ ดังนั้น ดังนั้นถ้าเรา หยุดเลยมันจะเกิดการแหว่ง แหว่งของแนวเชื่อม เนี่ยดูดู กัดแหว่ง ไม่เติมเนี่ย มันจะแหว่งของแนวเชื่อมถ้าเติมเยอะนะครับมันก็จะเต็มเสมอยาวตลอดทั้งแนว เข้าใจไหมครับ ดังนั้น แนวที่สองก็จะซ้อนแนวที่หนึ่ง นะครับถ้าเชื่อมแนวที่สาม มันก็เป็นอย่างนี้ครับมันก็จะซ้อนแนวที่สอง แนวที่สองดูดู เชื่อมแนวที่สามมันก็ซ้อนแนวที่สอง เข้าใจปะถ้าถ้า เชื่อมแนวที่สี่มันก็ซ้อนแนวที่สามนะครับดังนั้นซ้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทับแนว พอกแนวทับแนว นะครับโอเคนะครับดังนั้น การที่เราจะเชื่อมนะครับก็คือ ทำความสะอาดแนวที่จบนะให้เรียบร้อยก่อน นะครับจบจบนี้นะโทษทีนะ จบนี้นะครับให้เรียบร้อยก่อน แล้วเชื่อมแนวต่อไปโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะเชื่อมให้ดู ว่าเชื่อมไปแล้วเนี่ย แล้วสมมุติว่ามัน มันหมดหมายความว่าลวดเชื่อมหมดเราจะทำยังไง โอเคไหมครับอ้าวสมมุติว่าอ่ะครูเชื่อมไปเอาโอเคนะ เดี๋ยวครึ่งกลางนะครับเดี๋ยวครึ่งกลางนะเดี๋ยวครูจะหมดก่อนนะครับโอเคดูดูนะ พักไปดูดู ก้มไปท่าทางนะครับก้มไปหน้ากากปิดเคาะ แล้วก็ เชื่อมครับตรงกลางพักไป ที่ไป อยู่กับที่ครับเคลื่อนมา ระยะได้นะครับ ความเร็ว มุม สมมุติว่าครูสมมุติว่าลวดเชื่อมหมด ลวดเชื่อมหมด ลวดเชื่อมหมด